มาครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหานะครับยาริสนะตัวท็อปสภาพสวยๆนะครับมีคันนี้มาให้รับชมกัน 1 คันนะครับผมตัวนี้ได้เป็นตัว high เลยลูกค้าตัวท็อปสุดนะครับแต่ชุดแต่งได้เป็นตัว Cross เลยนะบอกเลยว่าสุดนะครับของปี 2020 นะครับผมขายเพียงนะครับ 449,000 บาทลูกค้าอยู่ในโฉมปี 2020 นะสภาพอย่างกริบสภาพอย่างใหม่ลูกค้าบอกเลยว่าน่าใช้แบบสุดๆนะเลขไมล์เพียง 80,000 โลนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งนะครับรถเก๋งมือ 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยนะครับบอกเลยคันนี้น่าใช้ลูกค้าฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับผมได้ตัวท็อปสุดๆ แบบนี้ไปใช้งานกันได้เลย กระจังด้านหน้าสวยสดงดงามนะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มาแบบครบๆนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าคือครบเครื่องหมดเลยนะสำหรับตัวสเกิร์ตนะครับชุดแต่ง black top ทุกอย่างนะลูกค้า ตัวนี้ของแท้ของ Cross เลยนะนี่ชุดแต่ง Cross ของจริงนะครับลูกค้าเอาตัวท็อปนะ ไปแต่งเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คนะล้อมงล้อแม็กใสๆใหม่ๆ แบบนี้เลยลูกค้านี่ตาโลโก้ Cross ไปแบบครบๆนะครับ ตัวยงตัวยางลูกค้าสภาพดีปี 22 นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้อีก ยาวๆแน่นอน ในส่วนของตัวซุ้มล้อโป่งล้อนะครับโช้คเชิ้คทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ตามสีจากโรงงานไปแบบครบๆนะ สีเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับผมเหลี่ยมสันทุกอย่างนะครับใหม่กิ๊กเลยลูกค้า ในส่วนของตัวชุดแต่ง Cross นะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะครับรอบคันเลยพร้อมซุ้มล้อแบบครบๆนะ กระจกมองข้างสีดำนะครับผม black top ทุกอย่างสวยเนียนสนิทลูกค้า black top หลังคาดำนะสุดจะเท่นะครับผม ที่จับนะครับเป็น Smart Entry นะ Push Start มีไปแบบครบๆนะครับลูกค้าภายในนี่เบาะสวยๆ แน่นๆ ตึงๆนะ ในส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะลูกค้าเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผม พวงมาลัยไม่ต้องพูดถึงลูกค้า อย่างกริบอย่างใหม่นะครับ หุ้มหนังอย่างดีนะครับผม multifunction มีไปแบบครบๆนะครับ ใครที่ชอบอยู่แล้วนะครับสำหรับ Yaris High Cross นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมจำได้นะ จองกันเยอะจริงนะครับ แต่ไม่ได้ลดกันก็เยอะนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสาวก Yaris Cross High Cross ของช่วงนั้นนะครับ ผมก็สามารถจับจองคันนี้กันได้เลยนะครับ แบบด่วนๆเนาะคันนี้นะครับวิ่งไปเพียง 80,000 โลนะครับลูกค้านี่อย่างสวยคอนโซลนี่ใหม่กิ๊กเลยหน้าจอนะครับไปพร้อมกล้องถอยแบบครบๆนะครับกะระยะแบบครบเครื่องหมดนะ4ระยะเลย ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับลูกค้าสุดยอดนะ ได้แอร์ออโต้อีกต่างหากนะครับ สุดจริงนะครับผม ในส่วนของตัวเหลี่ยมมุมคมสันนะครับ ตัวรถนะไม่ว่าจะตรงแผงประตูคอนโซลด้านหน้านี่บอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับ ใหม่กิ๊กนะ ตัวที่พักแขนนะครับเป็นหนังนะครับ หุ้มสีแดงเหมือนเบาะเป๊ะๆนะครับผมคอนโซล โฉมนี้ผมว่าหล่อมากๆนะ สวยนะครับผมสวยหัวกงหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะ ในส่วนของตัวโซนเกียร์ทุกอย่างคือสวยกริบหมดเลย สภาพอย่างดีลูกค้าเอาไปใช้งานกันต่อได้อีก ยาวๆแน่นอน ใครที่สนใจนะครับ รีบโทรหาหรั่งด่วนๆนะครับที่ 098 627 6862 นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ หัวน็อตนะครับกิ๊บกิ๊บลูกค้าไม่แกะไม่ไขนะครับผมสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานไปก็ครบนะครับหัวนงหัวน็อตใสหมดสภาพสวย ตัวฝ้าด้านบนนะครับเป็นสีเทานะครับผมหล่อๆแบบนี้นะฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีลูกค้าสภาพดีแน่นอนนะครับเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับคันนี้ตัวเบาะนะครับแน่นๆตึงๆลูกค้าสภาพอย่างสวยนะครับได้เป็นเบาะหนังนะด้ายแดงหมดนะครับผมตัวเบาะฟูๆนะครับสภาพดีนะครับผมใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนลูกค้าสภาพอย่างสวยเลยนะคันนี้ มาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมตัวไฟท้ายนะ ตัวนี้เหมือนแบบ LED เลยนะครับผมจะเป็นไฟท้ายขีดเส้นนะครับ2เส้นสวยๆนะเส้นเดียวเส้นเดียวสวยๆนะครับบอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะคันนี้เหลี่ยมมุมตัวรถนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวยหมดนะครับลูกค้า ด้านหลังนะครับจะมีโลโก้นะครับ Yaris Cross ไปอยู่เนาะ สภาพสวยแน่นอนลูกค้าบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับออปชั่นไปแบบครบๆเนาะชุดแต่งครบเครื่องหมดเลย หัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะครับ สภาพดีๆเลยลูกค้านี่ อย่างสุดนะครับ กล้องถอยนะครับกล้องบันทึกนะครับ ไม่ว่าจะหน้าจะหลังนะ มีไปครบๆนะครับ น็อตสวยกิ๊บทุกจุดจริงๆนะคันนี้บอกเลยว่าน่าซื้อมากๆลูกค้า คุ้มค่าอย่างแรงนะครับ เบาะแน่นๆ เบาะตึงๆนะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะ เบาะอย่างกิ๊บเบาะอย่างใหม่นะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงอย่างเท่นะครับลูกค้า บอกเลยว่าครบเครื่องนะ สวยกิ๊บแบบทุกจุดจริง ๆ ภายในนะครับใสๆใหม่ๆ ลูกค้า สภาพอย่างสวยนะครับผม หัวนงหัวน็อตกิ๊บๆนะไม่แกะไม่ไขแน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆแท้เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของตัว เพจแผ่นเพจนะครับผมก็จะเป็น เลขเครื่องเลขถังปีผลิตนะครับ แบบชัดเจนหมดนะ ในส่วนของตัวภายในทุกอย่างก็สวยเนียนสนิทนะครับลูกค้า สภาพดีคัดเกรดคุณภาพนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถติดต่อเบอร์หลังได้เลยนะครับที่ 0986276862 นะครับหรือ add ไลน์เบอร์หลังได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย มาสำหรับเครื่องยนต์นะครับผมอย่างสวยเลยลูกค้าได้เป็น VVTiE นะครับสภาพดีนะครับเป็นตัว เครื่องยนต์นะครับที่เสริมแรงบิดด้วยตัวไฟฟ้านะครับผมห้องเครื่องค่อนข้างใหม่นะครับลูกค้าใครที่ตามหานะครับยาริสตัวท็อปตัวไฮแบบนี้นะครับจับจองกันด่วนๆได้เลย สภาพดีคัดเกรดคุณภาพแน่นอนนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นี้นะครับลูกค้าได้ 92 แรงม้านะครับตัวนี้เป็นตัวปรับโฉมใหม่หมดนะซึ่งตัวโฉมปัจจุบันซึ่งผมมั่นใจว่ายังใช้ตัวโฉมนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าเครื่องดีจัดนะครับลูกค้า 23 โลลิตรนะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มๆนะครับตัวฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ ท่อแอร์สายไฟใหม่หมดนะครับตัวคานด้านหน้าไม่ว่าจะตัวคานตรงเบ้าไฟหน้านะคานกลางนะครับสวยกริบลูกค้าหมดทุกอย่างไปแบบครบๆเนาะหัวนงหัวน็อตใสหมดลูกค้าสภาพดีนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกติดไปก็ครบนะครับหัวนงหัวน็อตนี่ใหม่ๆกริบๆเลย ในส่วนตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานคือครบเครื่องหมดนะนี่หล่อจัดนะครับลูกค้านี่สติ๊กเกอร์ไปแบบครบๆหมดนะครับผมหัวนงหัวน็อตใสๆนะครับผมไม่แกะไม่ไขแน่นอนฝั่งก้งฝั่งแก้มน็อตสวยกริบหมดเลย ไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะครับผมคุ้มค่าอย่างแรงลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับผม ยาริสนะนี่ตัว high นะครับตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว high แล้วก็ชุดแต่ง cross แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับตัวท็อปสุดด้วยใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ 098 627 6862 นะครับหรือ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยใครอยากมาดูรถจริงนะครับมาติมาติงรถด้วยตัวเองก่อนได้นะครับที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมบอกเลยคันนี้คุ้มค่าอย่างแรงใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถนะ add ไลน์หรั่งนะครับให้ส่งรูปเพิ่มเติมได้นะลูกค้าบอกเลยว่าถ้าไม่อยากจะ add ไลน์นะอยากเพิ่มความมั่นใจก่อนก็สามารถดูตรงชุมชนได้เนาะเดี๋ยวผมโพสต์รูปไว้ให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้หรั่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับผมจัดกันให้แบบจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยนะขอบคุณมากๆครับ